คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ตอนนี้เราเล่นกันอยู่ที่เว็บ Rucy เจ็ดแปดเก้า ทุกคนมา อยู่ที่ค่ายเดิม ค่ายเก่า ค่ายเจ้าประจำของเรานะ ค่าย pg สล็อต นั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นเกมนี้เลยทุกคน Way of the Qilin นะ อ่ะ มาลองมังกรกิเลนกันหน่อยดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามีกิจกรรมดีๆมาบอกต่อๆกันนะทุกคน ตอนนี้ทางเว็บ Rucy เจ็ดแปดเก้า เนี่ยมีกิจกรรมสะสมแต้มนะทุกคน แลกของรางวัล ของรางวัลใหญ่เนี่ยเป็น iPhone สิบสอง Pro Max นะ แล้วก็มีเออ Honda พี ซี เอ็กซ์ ด้วยนะ แล้วก็วงล้อนำโชค หมุนลุ้นรับเครดิตฟรีนะ มีกิจกรรมอีกมากมายเลยนะ มาบอกต่อๆกันทุกคลิปก็ไปร่วมสนุกกันดูได้นะ มา เดี๋ยวปรับ bet นิดนึง เข้ามาในเกมแล้ว bet สิบ บาทพอ วันนี้เรามีทุนเข้ามาก็หืมจะบอกว่าน้อยสำหรับเรานะ แปดร้อยกว่าบาทเองนะ ปกติทุกๆเกมจะมีทุนเข้ามาหลักพันนะ วันนี้แบบโอ้โห จะรอดหรือจะล่วงหรือจะหืมจะอะไรก็ไม่รู้นะ ต้องมาลุ้นกันว่ะ เสียวว่าเสียวว่า โอ้ย มา โอ้โห อะไรวะ เปิดเกมมาเลขสวย สามศูนย์สาม ตอนนี้เราก็ได้กำไรแล้วนะทุกคน เอ้ย ให้ใจชื้นหน่อย ตอนแรกมีแปดร้อยกว่าบาทนะ ตอนนี้ขยับเข้ามาหลักพันแล้วนะ ถ้าเป็นคลิปอื่นๆทุกคน เราจะมีทุนมาทุนหนา พูดง่ายๆทุนหนาเลยนะ มีทุนมาแบบ โอ้โห ห้าหกพัน เจ็ดแปดพันนะ วันนี้มีเข้ามาหลักร้อย แม่งจะรอดหรือเปล่าวะ <laughs> โอเค มาลุ้นไปพร้อมๆกัน เหงื่อแตกเลยนะตอนนี้ เล่นไปด้วยลุ้นไปด้วย ปกติเรานี่จะเป็นสายซื้อฟีเจอร์เลยนะ วันนี้ไม่กล้าซื้อจริงๆ ซื้อไป bet สิบบาท เจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยเหลือไม่กี่ร้อยแน่ แค่ดมก็หมดแล้วนะตัง อ่ะเดี๋ยวเราวันนี้เราจะไม่ซื้อดีกว่านะ ปั่นเอง ต้องขยันปั่นเอง ปั่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เข้านะ ปลอบใจตัวเองนิดนึง เดี๋ยวเราจะเล่น bet สิบบาท อาจจะตลอดทั้งเกมนะ ว่าจะไม่ปรับแล้ว เกมนี้มันต้องแตกต่อเนื่องติดต่อกันหลายๆครั้งทุกคน ไอตัวมังกรกิเลนอะมันจะเป็นสัญลักษณ์ตัว วาย นะ มันจะมาโผล่ถ้าแตกต่อเนื่องนะ ติดติดกัน อือหือ แต่จังหวะนี้มันไม่ติดละสิ ทำไงล่ะทีนี้ อะไรเนี่ย โอ้โห scatter มาสามตัวทีเดียว โอ้โห ทำไมไม่มาให้เราสี่ตัวทีเดียวไปเลยวะ เอาให้เยี่ยวแตกเลยนะ ลุ้นจนเยี่ยวแตก อ้ายวายมาแล้วนี่ เต็มกระดานแบบนี้ไป ไป ครึ่งกระดาน เออ วายยังมาอยู่นะ อือหื ต้องจังหวะนี้แหละ แล้วยิ่งถ้ามีตัวคูณมาด้วยนะ สวยพี่สวย โห มา สองร้อยเก้าบาท bet มัน bet ไม่สูงอะทุกคน มันก็จะแตกอยู่ประมาณหลักร้อยนะ ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ วัยรุ่น scatter แม่งมาล่อๆว่ะ จะเข้าไหมเนี่ย อือหือ scatter มาสองมา หล่นมา อือหือ หล่นมาดิ อีกสองตัว เฮ้ย <laughs> เฮ้ย มาจริงว่ะ ดูดิ มาสี่ตัวเลยอะ โอ้โห ได้อะไรมั่งมา อะไรมั่งวะ ไม่มีตัวคูณเลยนะ ปะ ได้เป็นตัวหมุนหมดเลย เริ่ม ดอกแรกก็มาแล้วเหรอเนี่ย ได้บวกสปินมาด้วยนะ โอ้โห เออ ไป ตัวคูณขยับทีละหนึ่ง ทีละหนึ่งนะ ยังได้อยู่ วายมา ได้อีกไหม ลุ้น ไปต่อ โอ้โห วายมาสองแถวเลยว่ะ เอ้ย โอ้โห มาสองแถว แจ๋ว เฮ้ย ได้เท่าไหร่ หูย คูณหกไปพันสองเลยนะ โอ้โห ดอกเดียวโดนไปพันสอง ไม่ใช่ดอกเดียวโดน ดอกเดียวได้มาพันสอง มาพันสี่ บวกสปินมาอีกครับ โหย อย่างเงียบดิ ดูดิ วายมาแม่งไม่หืม มัน พูดแล้วมัน ลุ้นไง แบบมันไม่จังหวะแม่งแบบ หืม บางตัวแม่งอยู่ผิดที่ผิดหน่วยมากเลยนะ ดูดิ โอ้โห ไป ตอนนี้ตัวคูณของเราก็อยู่ที่คูณสิบแล้วนะทุกคน ได้บวกสปินมาเพิ่มอีก เออ ก็ยังดี ยังได้บวกสปินมาเพิ่ม โอ้โห จะหมดหมุนฟรีแล้วนะ ดูดิ ทำไมสิบไม่มาแถวสามวะ ดู โอ้โห แม่งดู เสียดายว่ะ โอ้โห เกลือ เกลือ ไม่เอาเกลือ จะหมดหมุนฟรีแล้วเนี่ย โห แม่งได้อยู่แค่ดอกแรกดอกเดียวเลยทุกคน โอ้ย อะไรวะเนี่ย รอบสุดท้ายละ ลุ้น อื้อหือ รอบสุดท้ายก็ให้ไม่ได้นะ มา สิบสามหมุนใช่ไหม สิบสามหมุนปะ รางวัลรวมของเราได้มาพันหกนะทุกคน ได้มาพันหก ไปต่อไปต่อปะ ใจสู้ ใจสู้หรือเปล่าสู้ดิ มาขยับเบ็ดนิดนึง ตอนนี้ทุนเริ่มมีมาหลักพันแล้วนะ ขอขยับเบ็ดไป เบ็ดละยี่สิบไปเลย อืม ไปต่อเว้ย ขอ scatter อีกสักรอบจะเป็นไรไป ดูดิ ทำไมสิบไม่มาแถวแรก โอ้โห ดูดิ บางทีแบบ อื้อหือ แม่งน่าจะมาให้หน่อยนะ เนอมา จะบอกว่าเล่นมาหลายเกมหลายคลิปนะทุกคน ถ้าคลิปไหนมีทุนเข้ามาน้อยๆหลักร้อยเนี่ย อื้อหือ คลิปนั้นมันนะ ไม่ได้มันอะไร ลุ้นมันปั่นมันนะ <laughs> เกรงนิดนึง เงินน้อยไง เฮ้ย มา ลง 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 ลงนั้น อื้อหือ ยังได้อยู่ทุกคน ยังลุ้นได้อยู่ เอา ขอตัวที่ห้า ห้าลงไหม ขอตัวที่ห้า มาอีกตัวหนึ่ง มาอีกสักตัวหนึ่ง นั่นได้มาแล้ว มาอีกสักตัวหนึ่งมา หุย เกินคาด ได้มาหกตัว โอ้โห ขอสี่ได้ห้า ขอห้าได้หกนะ แจ๋ว ได้อะไรมั่ง ได้อะไรมั่งรอบนี้ ได้ตัวคูณนะ เห็นแวบๆได้ตัวคูณมาคูณหนึ่งนะ ที่เหลือเป็นตัวหมุนหมดเลย อุตส่าห์เข้าง่ายๆแบบนี้นะ ขอร้อง ขอร้องน้องอย่าเกลือนะ รอบนี้ อือหือ แต่รอบนี้คูณขยับเยอะอยู่นะทุกคน คูณขยับไป คูณขยับทีละสองนะ อือหือ ดูดิ ทำไมสิบไม่มาแถวสาม โอ้โห วายก็ได้ อ่ะ แต่ได้สปินมาเพิ่มอยู่ เอา ได้สปินมาเพิ่มอีกแล้ว บวกมาอีกแล้ว มาแตกหน่อยเหอะ ตัวคูณเราค่อนข้างที่จะเริ่มเยอะแล้วนะตอนนี้ มาช่วยชีวิตคอยแน่ <laughs> โอ้ย ทุกคนเราจะรอดไหมเนี่ย scatter รอบนี้เราจะรอดไหมเนี่ย อื้อหือ มา มาลุ้นกับหมุนฟรีที่เหลือนะ โอ้โห เกลือ อย่าเกลือดิวะ โอ้โห มารอบสุดท้าย ยังได้อยู่ เออ ไปต่อเร็ว อื้อหือ เรียบร้อย อื้อหือ จบอยู่ที่คูณสิบเจ็ดนะ รอบนี้ รางวัลรวมของเรา สี่ โอ้โห รอบนี้ สี่ร้อย กว่าบาท จริงๆ รอบนี้มันต้องได้ถึงพันด้วยนะทุกคน โอ้โห เสียดายแม่งเกลือหลายทีจัดอะ เรามีทุนเข้ามาเท่าไหร่นะ ตั้งแต่เริ่มเกมมีทุนเข้ามา แปดร้อย กว่าบาทนะ ก็ถือว่ายังได้กำไรมา สองพัน กว่าบาทเลยนะทุกคน สองพัน สองพันกว่าบาทนะ ประมาณ สองพันสองร้อย นะ โอ้ย เดี๋ยวพอดีกว่าวะ ลุ้น อื้อหือ ลุ้นตั้งแต่เริ่มเกมจนแบบแทบจะจบเกมเลยนะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะทุกคนยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเยอะๆด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะทุกคน อยากให้เล่นเกมไหนค่ายไหน หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ เดี๋ยวแอดมินจะไปตอบนะจ๊ะ เดี๋ยวแอดมินไปตอบเอง <laughs> โอ้โห ไม่น่าเล่นเลยว่ะ ดูดิ จาก สามพัน ดูดิ เหลือ สองพันเก้าร้อย แล้วอะ จะปั่นต่อให้ถึงสะให้กลับไปเป็น สามพัน เหมือนเดิมแม่งจะได้ปะวะ ไม่รู้ว่าจะได้ปะเนี่ย เมื่อกี้จบ scatter แล้วน่าเลิกเลยวะทุกคน <laughs> ตอนนี้จาก สามพัน เหลือ สองพันเก้าร้อย แล้วนะ เหลือ สองพันเก้าร้อย ปลายๆแล้วนะ ได้ไม่รู้จักพอ ต้องด่าตัวเอง ไอ้ได้ไม่รู้จักพอ โอ้โห ถึงไหมนะอะ มากลับมา สามพัน ละ อ่ะ โอเค ทุกคน สามพัน ละ เหลือไว้ สามพัน ถ้วนๆละ อ่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคน